คนตอนเฮามาเลยกะ
ใช่ค่ะ คือน้องมาแล้วก็เห็นแล้วก็น้องก็เบรกไม่ทันน้องก็เลี้ยวมาทางนี้เลย
อ๋อมันล้มใส่น้องเลย
ใช่ค่ะ ไฟฟ้าทับน้องก็น้องก็ล้มเลย
อ๋อแล้วมาโดนไฟดูดเนาะ
ไม่ค่ะเสียงดังน้องก็วิ่งออกมาเลย
โอเคกี่โมงอ่ะ
อ๋อไม่รู้เหมือนกันค่ะจำไม่ได้น่าจะ ประมาณสี่โมงน่าจะห้าโมงแล้วล่ะ
ประมาณเกือบห้าโมงเนาะโอเค
กว่าค่ะ
ขายหวยเนาะ
อีลุงไอ้แหมแหมไล่แหมไล่ลุงกูพิงกำลังขับรถมาเฮียเบอร์เฮียเบอร์เบรกว่า
น้องยิงอะครับที่รถมันขับมันเป็นอย่างแต่รถมันโดนไฟช็อตน้ำมันไม่เห็นหมดละ รถกันเวทขี่นั่นเลยนะ
ถ้าหนีไปตามมีไฟช็อตเนี่ยเนาะ
เห็นเหตุการณ์ไง
ที่ไหนล่ะไปแล้ว
ไปละ รถเป็นยังไง
จะแล้วพี่ไฟมันช็อตไม่เม็ดไม่เม็ด
เป็นอย่างสตาร์ทละสตาร์ทติดอยู่
ค่อยไปเด้อ